ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนครับ พบกับสิน พารวยเหมือนเดิมครับ ครับ มื้อนี้ก็สิมาลงเลขเด่นบนเนาะครับเนาะ เลขเด่นบน ประจำงวดวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2566 ครับ ครับ งวดที่แล้วเลขเด่นบนเนาะครับเนาะ เลขวิ่งสองตัวมาตัวกับเข้าอยู่ครับ เข้า แต่ว่าเลขจับคู่บ่เข้านะครับเนาะ ครับ สำหรับวันนี้ก็มีเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวเหมือนเดิมครับ ครับ เลขก็มีเข้ามีหลุดเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่ามีอาจารย์แน่เนาะครับเนาะที่ให้แม่นตลอดนะครับ ที่ให้แม่นตลอดแล้วก็หลุดตลอดบ่มีครับ ก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะครับเนาะ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนเนาะครับ ผู้มักเล่นหวยเนาะครับเนาะ ผู้ที่มักหวยมักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะครับเนาะ จงพิจารณญาณในการรับชมเนาะครับ เลขก็เป็นเพียงแค่แนวทางในการคิดการคำนวณย้อนสถิติเนาะครับเนาะ คิดย้อนหลังกับเข้านะครับ เข้าทุกงวดครับ แต่ว่าคิดไปหน้ามันสิเข้าหรือบ่เข้านั่นก็บ่ฮู้ แล้วแต่ดวงเนาะครับเนาะ ครับ ก็มาเบิ่งนำกันเลยครับ ครับ เด่นบน ประจำงวดวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2566 ครับ เด่น 2 3 8 0 1 9 0 4 7 1 ครับส้นกันที่0กับ1ได้ครับ เลขส้นกันที่0กับ1ครับ ครับส้นกันที่0กับ1ครับ วิ่ง 0วิ่ง0ตัวเดียว ครับ วิ่ง0ตัวเดียวนะครับ ครับ ครับวิ่ง0ตัวเดียวครับ นี่จับคู่เนาะครับเนาะ จับคู่มีอยู่5มีอยู่6คู่นะครับมีอยู่7คู่ครับจับคู่ตรง7คู่ครับ ตัดบ่ลง ตัดบ่ลงครับตัดได้เหลือแค่7คู่ครับ แต่มีสุดฟันธงให้เด่นสุดอยู่ คู่เดียวครับ03 13 43 09 79 19 49ครับ มีเลขเด่นอยู่7คู่ตรงครับ สุดเด่นครับ จุดเด่นนี่ 03 13 43 ครับ ครับ เด่นสามคู่ตัวนี้ครับ เด่นสามคู่ครับ ฟันธง 03 คู่เดียวครับ สามตัว นี่ครับ ครับเลขเด่นบนครับ <coughs> ประจำงวดวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2566 ครับ เลขเด่น 238019 ครับ สูตรที่ 2 0147 ครับ 0471 ครับ ส่วนกันที่เลข 0 กับ 1 ครับ วิ่ง 0 ตัวเดียวครับ เลขจับคู่ 7 คู่ด้วยกันครับ มี 03 13 43 09 79 19 49 ครับ ชุดเด่นครับ ชุดเด่น ตัดหลัก แบบว่าตัดเลขดับเนาะครับเนาะ ตัดเลขดับหลัก 10 ออกก็สิเหลืออยู่ 01 บ่แม่น ก็สิเหลืออยู่ 03 13 43 ครับ ชุดฟันธงครับ 03 ตัวเดียวครับ อันนี้ผมเฮ็ดให้เบิ่งหลายๆ คู่ เจ็ดคู่นี่ครับ พ่อแม่พี่น้องบ่ต้องไปซื้อเบิดเด้อครับ มักตัวใดให้เลือกเอาเด้อครับ ภายในเจ็ดคู่นี่ครับ ให้พ่อแม่พี่น้องเลือกเอาเนาะครับเนาะ ว่ามักคู่ใดเนาะครับ ก็เอาคู่นั้นครับ ส่วนสูตรของผมมันชนเด่นอยู่ 03 ตัวเดียวครับ ชนเด่นอยู่ 03 ตัวเดียว ส่วนเลขสามตัวก็มี 703 ครับ 703 เลข 7 ได้ครับ ครับ 703 ครับ ชุดเดียวครับ ครับสำหรับเลขบนก็มีเพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนจงพิจารณาญาณในการรับชมเนาะครับ ทางช่องก็เป็นเพียงแค่สื่อกลาง เป็นเพียงแค่แนวทาง ให้พ่อแม่พี่น้องนำไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นเนาะครับเนาะ ครับสำหรับที่นี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนจงโชคดีสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับ